ไหนดูเด็กๆหิวยัง หิวข้าวยังสวัสดีครับผมจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ ถึงเวลากินข้าวหนุนรับกันปุยเลย ดีดี้หิวยัง หิวยัง เลี้ยงลูกเก่งเดี๋ยวมานอนรับกันบาย เอาเดี๋ยวมากินข้าวมาออกมาเดี๋ยวมา เอาครับ นี่ครบนะครับ ทุกอย่าง เนื้อสัตว์อกไก่บำรุง สร้างน้ำนมครบหมดทุกอย่าง เอากินเร็วกินเร็วพ่ออยู่นี่แหละ กินเร็วกิน กินเร็วกิน กินเร็ว สามสี่มือกับพวกมันนี่สี่รอบ สี่รอบ กินเร็วกินกิน เดี๋ยวดีๆเสร็จก็ สามนุ่มสามมุมนู้นครับ ปะนางต้มไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสือกงไก่ต้มซับไว้เรียบร้อยแล้ว เอาดีๆก่อนครับ กินเร็วกินก่อนเร็วกินเร็วกินเด็กๆมันร้องอย่างนั้นแหละกินเร็วกินให้มันเสร็จไป ได้กินน้ำแล้วก็เข้าไป เอากินเร็วกิน กินให้เสร็จกินให้เสร็จเป็นห่วงลูกกับเป็นห่วงลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว นี่ลูกอยู่นี่เร็วกินให้มันเสร็จก่อนเร็ว เร็วเร็ว ห่วงลูกเลยเป็นห่วงลูก เอากินให้หมดก่อนเอากินให้มันเสร็จสับเอา เอา โอเคเดี๋ยวพ่อไปน้ำให้แป๊บเดียวเข้าไปโยบลูกไป เดี๋ยวใจเย็นไป ไปนู่นก่อนแมวนะพี่ดีๆก่อน นะ เดี๋ยวแป๊บเดียว ไม่ทัน ไม่ทันแป๊บเดียว นายดูกับคุณแม่ลูกรอง <laughs> รีบกินรีบมากกลูก นี่น้ำนะ ดีดี นายดู ดู <laughs> คือปูป้านะครับปูเสมอดีเรียบร้อยครับผมแต่เวลาเขานอนไม่กี่ทีเรียบร้อยครับผม เละตุ้มเป๊ะ เอากับไอดีดี ก็กินแล้วนะ น้ำกับลุงเดียเตรียมมาให้เลย โอเคก็นั่นรู้ไปครับ เอากับลุงเดียปิดไว้ก่อนนะ กันเพื่อฝนตกลุกขึ้นมือไม่ทันผมเนาะ เป็นวีว่าบอร์ดปิด โอเคครับ มาถึงตาสามมุมสามมุมครับทีนี้ ไก่นะครับซับ นี่ของลูกหมูนะครับ ของลูกหมูจะเอาแต่เนื้ออย่างเดียว แล้วก็ผสมอาหารครับ ลูกหมูพิเศษอันนี้ซับนะครับผมละเอียด ซับละเอียดเสี่ยโด้ กับคุณบุญรอด นี่ของโดครับ นี่ของรอด โดมน้ำครับมีติ๊กน้ำแข็งส่วนตัวเรียบร้อย ถ้ากินน้ำไม่เย็นก็อีกกระบานะครับถ้ากินน้ำเย็นก็มีกระติกมีน้ำแข็ง แน่นอนจริงของหมู <laughs> ดูใจตั้งกระตานเลย เอา เอาเดี๋ยวเดินไปดูดีๆแป๊บนึงครับผม FC <laughs> ยัดถ้วย สังฆทานเลยครับ FC ตั้งสังฆทานเนี่ย <laughs> นี่เรียบร้อยลูกสาวหลับ เช็คก่อน ด้านหลัง2หัว1ที่พุง3เป็น6นอนอยู่นี่1 7ครบ รับแล้วครับดีๆ ยากันยุงจุดนะครับแบบ ไม่ทำลายสัตว์นะครับไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง พัดลมเปิดแต่ว่ามียุงนะครับลุงเดียวก็เลยยังไม่เปิดพัดลมเนาะ ไม่ใช่มียุงครับ มีแมงนะครับผม แมลงไม่ใช่ว่ามียุงนะ นี่ซ้ำนะครับ กำลังกินนมแม่อยู่3เป็น6นอนปุ้ยมุ้ยอยู่อีก1 7ครบครับ เอานอนดีๆนะ บอก FC หลับฝันดีครับ FC ค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ Good night นะ โอเคครับผม เสร็จรับเรียบร้อยที่เลือกตาแต่เดินมาดูเป็นระยะครับ แล้วคืนนี้แค่นี้นะครับผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หลับฝันดีนะครับผม FC ทุกท่าน เสี่ยโด้ยังกินอยู่เลยครับผม <laughs> ตัวสังฆทาน